โอเค สวัสดีครับ ผมองค์ชายเจ๊งนะครับ ก็วันนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรามาดูยอดกันนะครับ ก็กับปฏิบัติการออมกับองค์ชายเจ๊งนะครับ ก็กำหนดก็คือใช้จ่ายวันละสามร้อยนะครับ แต่วันนี้เรามาดูค่าใช้จ่ายกันนะครับ ว่าเราจ่ายไปกี่บาทนะครับ นี่นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิบ ปีห้าสิบเจ็ดนะครับ ก็จะมีนะครับค่าใช้จ่ายข้าวกลางวันนะครับ ข้าวกลางวันข้าวกลางวัน ข้าวกลางวัน สี่สิบห้า บาทบวกกับเอ้ยสี่สิบ บาทบวกกับอีก ยี่สิบห้า บาท หกสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ไปกินนมกับขนมปังนะครับ แปดสิบหก บาท แล้วข้าวเย็นนะครับ กินมาเมื่อกี้นะครับ ก็เยอะเลยทีเดียวตามรายการนี้แหละครับนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากสงสัยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูในเพจแล้วกันนะครับ ดูในเพจ Facebook นะครับ ก็วันนี้ใช้ไปทั้งหมดนะครับ รวม สามร้อยหกสิบหก บาท ขาดทุนครับนะฮะเป็นวันแรกที่ขาดทุนนะครับ ขาดทุนไป หกสิบหก บาทนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวยังไงเรามาติดตามกันต่อนะครับ เดี๋ยวสิ้นเดือนไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ